อยากเชิญคุณเที่ยวงานที่สุพรรณงานอาหารอร่อย มีของดีไม่น้อยเตรียมไว้คอยรับรองอร่อยถูกใจ อยากให้มาเที่ยวสักวันรับรองคุณนั้นจะติดใจ เพราะมีอาหารหลากหลายอยู่มากมายเตรียมไว้ให้ตามชอบเที่ยวที่นี่ที่เดียว เหมือนได้เที่ยวทั้งสุพรรณ เพราะเรารวมอาหารและผลงานผลิตภัณฑ์โอท็อป เราค้นกันมาเป็นหอบเป็นหอบถ้าคุณชอบเชิญซื้อไป จากใจเทศบาลเมืองสุพรรณรับรองอาหารปลอดภัย เพราะว่าถูกหลักอนามัยจงมั่นใจสาธารณสุขไงให้การรับรองเที่ยวที่นี่ที่เดียว เหมือนได้เที่ยวทั้งสุพรรณ เพราะเรารวมอาหารและผลงานผลิตภัณฑ์โอท็อป